ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับผม ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเจ้าแบตเตอรี่นะครับผมก่อนส่งมอบลูกค้านะครับตัวนี้ก็เป็นแบตลิเธียม NMC 811 นะครับผม ของยี่ห้อ CATL นะครับผม ครับตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งมานะครับก็ประกอบลงกล่องไม้ให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นสเปค 24 โวลต์นะครับ120 แอมป์นะครับผม ก็วันนี้นะครับจะส่ง ลูกค้านะครับ ก็มาทดสอบกันนะครับผมตัวนี้นะครับ เราใช้เป็น Smart BMS นะครับผมของจีกงนะครับไม่เรียบร้อยนะครับ มีหูจับด้านข้างนะครับให้เรียบร้อยยกง่ายสบายนะครับผม ก็ ประกอบเบ็ดเสร็จให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวมา ทดสอบเปิดใช้งานกันนะครับ อันดับแรกนะครับลูกค้าก็ โหลดแอปนะครับ นี่ครับสแกนนะครับโหลดแอปของจีกงนะครับ ถ้าเป็น iPhone ก็เข้ารูปกล้องสแกนนะครับมันขึ้นมาเลยนะครับผม ถ้าเป็นระบบของ Android ก็เข้าไป Google Play นะครับแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับจีกงนะครับ เลือก Click to download app นะครับ มี Android และ iOS นะครับก็เลือกตามระบบของเรานะครับ ตัวนี้เป็น iOS นะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับผมตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผม ก็ มาเปิดบลูทูธนะครับอนุญาตให้การเชื่อมต่อนะครับถ้าเป็นของ iPhone โอเคครับเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับก็เข้ามาที่แอปนะครับ ก็กดสแกนนะครับก็จะขึ้นชื่อบลูทูธนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้ามาได้เลยนะครับผมตอนนี้แรงดันนะครับ อยู่ 29.15 โวลต์นะครับผม สังเกตด้านบนนะครับจะมีคำว่า Charge Off แล้วก็ Discharge Off นะครับมี balance นะครับเปิด on อยู่นะครับผม ตอนนี้ทำการ balance อยู่นะครับดูนะครับเซลล์แต่ละเซลล์นะครับเท่ากันทุกเซลล์นะครับผม นี่ครับเท่ากัน เป๊ะเลยนะครับก็การประกอบที่ดีนะครับก็ต้องดู ช่วง เซลล์โวลต์ diff นะครับ นี่ครับต่างกัน 0.00 โวลต์เลยนะครับ ต่างกัน ไม่ต่างกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเซลล์แต่ละเซลล์นะครับ ก็ Smart BMS ตัวนี้จะบอกข้อมูลนะครับแต่ละเซลล์นะครับแรงดันแต่ละเซลล์ แล้วก็บอกค่าความต้านทานนะครับ ของแบตแต่ละก้อนนะครับเนี่ยครับ 0.039 โอห์มนะครับ ก็เซลล์นะครับใกล้เคียงกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามา ทดสอบเปิดนะครับ แล้วก็มาเข้า control นะครับ รหัสผ่านตัวนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 นะครับ นะครับก็มาสั่ง discharge นะครับ ปึ๊บนะครับ ชาร์จกับ discharge นะครับสังเกตนะครับไฟหน้าจอตัวนี้ก็จะติดเรียบร้อยนะครับติดขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราสั่งในระบบมือถือแล้วนะครับเดี๋ยวมาเช็คดูนะครับนี่ครับ ก็จะขึ้นเป็น discharge on นะครับเดี๋ยวลอง ใช้กับอินเวอร์เตอร์นะครับตัวรุ่นธรรมดานะครับ 3,500 Pure Sine Wave นะครับ24 โวลต์นะครับลองดูนะครับไม่มีอะไรจะ test โหลดนะครับวันนี้ก็จะเป็น กาน้ำร้อนนะครับขนาด700 วัตต์เหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับ เปิดเครื่องเลยนะครับ ทดสอบกันนะครับผม เดี๋ยวมาเสียบเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ แรงดันอินเวอร์เตอร์ออกมาแล้วนะครับกำลังทดสอบ เสียบกาน้ำร้อนนะครับไฟติดแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูโหลดกันนะครับในตัว Smart BMS ว่ากินเท่าไหร่นะครับ ก็กินอยู่25 แอมป์นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ23 24นะครับก็ตัวนี้ก็กินอยู่680 700 วัตต์นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับตัว BMS ตัวนี้นะครับ บอกค่าแรงดันนะครับบอกค่า power นะครับ ความจุแบตเตอรี่นะครับ รอบไซเคิลนะครับ นี่ครับโอ้ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับ BMS ตัวนี้นะครับ นี่ครับเซลล์แต่ละเซลล์ก็กำลังดึงนะครับโหลดออกมาใช้งานนะครับผม นี่ครับก็ เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในการใช้พวกแบตลิเทียมนะครับแนะนำใช้เป็น Smart BMS นะครับดีกว่านะครับ เราสามารถเช็คข้อมูลได้ตลอดนะครับว่าแบตเราเหลือกี่แอมป์ใช้ไปกี่แอมป์นะครับผม ได้ตลอดเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ลอง ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่างานมันยุ่งๆอยู่นะครับ นี่ครับลูกค้าก็ส่งที่อยู่มาแล้วนะครับ ก็ดึงโหลดต่อเนื่องนะครับสบายเลยนะครับสำหรับชุดนี้ใครจะไปใช้กับ ทีวีพัดลมนะครับตู้เย็นนะครับพวกกาน้ำร้อนหม้อหุงข้าวนะครับได้สบายแน่นอนนะครับ ดึงยาวๆนะครับ710 วัตต์นะครับนี่ครับ แรงดันก็อยู่28 โวลต์นิ่งๆเลยนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เซลล์แต่ละเซลล์ก็สวยมากนะครับผม โอเคครับผมก็วันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ NMC811 นะครับ 24 โวลต์ 120 แอมป์นะครับผม ก็กำลังดึงโหลดออกใช้งานนะครับ เนี่ยครับใช้กับกาน้ำร้อนนะครับกิน 20 กว่าแอมป์นะครับสบายเลยนะครับผม ดึงต่อเนื่องยาวๆนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็เป็น switching ธรรมดานะครับ ก็ใช้งานได้สบายไม่มีปัญหานะครับขอแค่เป็น pure sine wave นะครับผม จริงๆตัวนี้ก็โหลดใช้งานไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ 1,500 วัตต์ นะครับ โอเคครับใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว แบตลิเธียมนะครับก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับอยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับผมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 082-7384139 นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อได้ เลือกมีแนวทางนะครับในการ ใช้งานนะครับในระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม